อยากได้ไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอจริงเหรอจะซื้อให้เหรอ มึงเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ ก็คือเซอร์ไพรส์แบบเอาเพื่อนมาซื้อ แต่สรุปคือเซอร์ไพรส์กว่าลุ้นกันว่าที่นี่จะมีไหม
เออ นี่แหละ
โอเคแรงมากนี่กะจะมาเซอร์ไพรส์แต่ก็คือเซอร์ไพรส์กว่า
อืม อืมทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ ฟาอัลสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยก็คือเพิ่งตื่นเลยนะครับอันนี้คือเพิ่งตื่นเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับฟาอันจะไป เซอร์ไพรส์ ไอแพด ให้กับแอดมินหรือว่าผู้จัดการของฟาอันนั่นเองเนาะ ตอนนี้เนี่ยฟาอันก็ มีผู้จัดการแล้วนะครับมันถึงจุดที่ว่า ตอนนี้งานมันเข้ามาหาฟาอันจนฟาอันรู้สึกว่าเออเรา เราจัดการเองคนเดียวเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยต้องหาคนมาช่วยนะครับก็มีเพื่อนที่สนิทนี่แหละ นะครับมาช่วยกันเข้ามาช่วยเนาะ แล้วทีนี้แบบนางแอบบ่นไว้ทุกคนว่าแบบ เออแบบไม่ค่อยสะดวกจะตอบคิวงานอะไรอย่างงี้เพราะว่าโทรศัพท์นางใกล้พังเราก็เลยรู้สึกว่าเอออ่ะเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะเซอร์ไพรส์ ไอแพด ให้กับนางกันดูสิว่าปฏิกิริยาของนางเนี่ยจะแบบเป็นยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวฟานขอตัวไปอาบน้ำนะครับแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวก่อนเนาะตอนนี้ สภาพตอนนี้ก็คือแบบเพิ่งตื่นเลยนะครับโอเคเจอกันอันดับแรกถอดยางของฟาอันออกก่อนนะครับทุกคนเพราะคนจัดฟันก็จะเข้าใจดีว่าทำไมถึงต้องใส่ยางเนาะทีนี้ก็ใช้ยาสีฟันแฮวอนที่ฟาอันเคยใช้เลยเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยใช้เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยฟาอันก็ได้รับโอกาสจากทางแบรนด์นะครับเป็น dealer ติดตัวได้รับการคัดเลือกให้เป็น dealer ติดบริษัทเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือเป็น dealer เต็มตัวแล้วใช้แล้วก็แบบเนี้ย ปากสะอาดหอมมากตอนนี้เขามีโปรอยู่นะครับทุกคนมันดีงามมากทุกคนเดี๋ยวฟาอันแจ้งไว้ท้ายคลิปเนาะโอเคครับทุกคนอันนี้ฟาอันก็อาบน้ำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทาครีมกันอ้อลืมบอกไปนะครับผมสำหรับยาสีฟันกับแปรงสีฟันที่ฟาอันใช้ไปในห้องน้ำเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้นะทุกคนฟาอันเนี่ยได้รับคัดเลือกนะครับให้เป็น dealer รายใหญ่ของบริษัทแฮวอนนะครับก็คือบริษัทที่ ขายยาสีฟันตัวนี้นั่นเองเป็นบริษัทที่ เป็น dealer ที่ถูกต้องตามกฎหมายของบริษัทเลยนะครับเป็น dealer รายใหญ่ติดบริษัทเนาะนอกจากฟาอันจะทำแบรนด์ของตัวเองแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับก็ยังเป็น dealer ติดบริษัทของแฮวอนอีกด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะมันคือว่ามีอยู่วันหนึ่งเว้ยทุกคนเมื่อประมาณ เมื่อประมาณปลายปลายปีที่แล้วฟาอันทำ vlog ลง TikTok ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ด้วยความที่เราใช้ยาสีฟันแฮวอนจริงๆอ่ะแล้วมันก็ไปอยู่ใน vlog ของฟาอันนะ vlog ชีวิตประจำวัน สรุปคือเจ้าของแบรนด์มาเห็นนะครับนั่นก็คือพี่ไม้นั่นเองเนาะเขาก็มาขอบคุณแบบเม้นขอบคุณว่าแบบขอบคุณนะที่ใช้ยาสีฟันแฮวอนสรุปคือคุยกันไปคุยกันมาสนิทกันเฉยเลยก็เลยได้มีโอกาสนะครับเป็น dealer ติดบริษัทของบริษัทแฮวอนเลยซึ่งปกติเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้รับแบบคือสมมติว่าสมมติว่าเอ้ยอยู่ดีๆจะอยากไปเป็น dealer จังมีเงินก้อนหนึ่งนะคือไม่สามารถทำได้นะทุกคนเขาคัดเลือกจริงๆแล้วก็เปิดเป็นแบบคือไม่ได้เปิดตามอำเภอใจไม่ได้เปิดอยู่ตลอดนะทุกคนอืมนั่นเลย ก็ดีใจมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจพวกยาสีฟันตัวอันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นยาสีฟันตัวเดียวที่ฟานเคยใช้แล้วรู้สึกว่าหนึ่งลดกลิ่นปากกลิ่นปากกลิ่นปาก ลดกลิ่นปากได้ทันทีที่แบบทันทีที่เราแปรงเลย แล้วก็พอใช้ต่อเนื่องเนี่ย ฟันมันมีความขาวขึ้นนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้แบบเห็นผลในแบบอ่ะ วันสองวันแรกแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง เดือนก็คือจะเริ่มรู้สึกว่าเออฟันเรามีเฉดที่มันสว่างมากขึ้นนะครับ จริงๆปกติตัวเนี้ยราคามันจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยนะต่อหลอด นะครับต่อหลอดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาทแป๊บนึงทุกคน น่าจะเป็น พัสดุโอเคครับเดี๋ยวขอรบกวนขอเลขบัญชีแล้วก็เดี๋ยวไว้ใต้ใต้ตึกสองได้เลยครับ
ขอบคุณครับตั้งบนโต๊ะสีขาวตึกสองนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดี
ครับ
โอเคคนส่งของนะฮะเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ใช่คนขายอย่างเดียวนะฮะ F เก่งเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ต่อที่ยาสีฟันปกตินะครับราคามันจะอยู่ที่หลอดละสี่ร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าพิเศษเลยเนี่ยราคานะครับมันจะมีโปรลดเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อหลอดนะครับซึ่งลดไปแบบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ ใครที่ใช้อยู่แล้วแล้วมั่นใจว่ามันดีจริงๆ อยากจะจัดแพ็คคู่ไปเลยเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทสองหลอดนะครับปกติอยู่ที่เก้าร้อยบาทเลยทุกคนลดไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เออเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยลองทักไปสอบถามนะครับที่ ไลน์ แอดอันนี้ได้เลยนะครับแอดมินพร้อมตอบเลยนะครับ ไลน์ แอดอันนี้เลยเนาะหรือใครจะจิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวฟานแปะไว้ให้เนาะจะบอกว่าเป็นสิวไว้ทุกคนดูดิอันนี้คือผลหลังจากที่ฟานไม่ ไม่ได้ล้างหน้านอนมาประมาณสองวันเต็มๆอันนี้คือบอกก่อนว่าทุกคนอย่าทำตามเพราะว่า นั่นแหละนี่มันคือผลที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ใส่แมสด้วยอะไรด้วยสรุปคือเป็นสิวเหอะตรงบริเวณปากเลย แต่จะบอกว่า ไม่กลัวเพราะว่านี่เลยจริง เหมือนไม่อยากให้ทุกคนเห็น ก็คือเซรั่ม Josee ของฟานั่นเองนะครับผม นี่ตัวนี้เนี่ย ช่วยได้เลย เวลาทานะครับจริงๆอ่ะเมื่อก่อนฟาอันทาหลอดลงหน้าแต่ว่ามันมี หลายๆคนแนะนำว่าเอ้ยพี่ฟาอันมันมันไม่ได้มันมันต้องทาที่มือก่อนเดี๋ยวไอตัว อ่าอันเนี้ยมันจะสกปรกถ้าทาที่หน้าเลยเราก็เลยอ่ะ ทาที่มือก่อนก็รู้สึกว่าได้ผลดีเหมือนกันนะครับ มันก็จะทาไปเลยหลังอาบน้ำ จะเป็นสกินแคร์ตัวเดียวที่ฟาอันใช้ช่วงนี้เลยก็ว่าได้เนาะ สารสกัดหลักๆของเขาเลยเนาะอันนี้บอกก่อนว่า packaging อันนี้คือเป็น tester นะสารสกัดหลักๆของเขานะครับก็จะมาจากเปปไทด์ซึ่งเปปไทด์มันจะเป็นสารตั้งต้นที่จะแบบ คือเหมือนผิวของเราอะจริงๆนะผิวของเราอะ ตามธรรมชาติเลยมันจะมีการทำงานด้วยการผลิตคอลลาเจนอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละ แต่ด้วยความที่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นผิวมันก็เริ่มขี้เกียจทุกคนไอตัวเปปไทด์ที่มันเป็นสารสกัดหลักของเซรั่มฝาอันนี้แหละ มันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ยขยันสร้างคอลลาเจนมากขึ้นทุกคนแล้วพอผิวเราขยันสร้างคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนในผิวเราก็จะเยอะขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนผิวดูฟูขึ้นดูอิ่มและที่สำคัญมันก็จะช่วยซ่อมแซมในส่วนที่ผิวของเราสึกหรอช่วงไหนที่เราเป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าผิวเรามีความอักเสบซึ่งตัวนี้มันจะช่วยลดการอักเสบของผิวได้ดีมากๆสิวมันจะหายไวขึ้นฟาอันลองให้ dealer ใช้นะครับผมจากที่มีรอยสิวตรงเนี้ยเยอะๆๆๆสรุปใช้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยรอยสิวคือแบบจางลงเยอะมากๆกับฟาอันเองก็เกิดผลเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกฟาอันอะมีรอยสิวตรงนี้ใช่ปะสรุปคือใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันรอยสิวจางลงนะครับผมจริงๆต้องบอกว่าปกติรอยสิวของเราถ้าเกิดว่าไม่ใช้อะไรเลยมันก็จะจางลงเหมือนกันจากวันแรกๆแต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันทำให้จางไวขึ้นแล้วก็แบบเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรให้เลยตรงนี้เห็นปะเออแพคเกจจิ้งเดี๋ยวขอแง้มให้ดูเล็กๆเล็กๆไม่แน่ใจว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปมันจะเป็นวันที่เปิดตัวสินค้าหรือยังนะแต่แบบอ่ะแง้มๆให้ดูแล้วกันเออแค่นี้พอราคาเนี่ยจะอยู่ที่ขวดละสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับขนาด สิบมิลลิลิตร เนาะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ Josee ไทยแลนด์เสร็จแล้วนะครับทุกคนสำหรับลุคในวันนี้นะครับนี่เลยก็จะเน้นแบบใสๆดูฉ่ำๆนะครับผมดูเหมือนแบบเกิดมาก็ผิวสุขภาพดีอย่างนี้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวฟาอันบอกเพื่อนให้เพื่อนมารับก่อนเนาะดูซิว่าปฏิกิริยาหรือว่า reaction ของนางเนี่ยนางจะพูดว่าไงแล้วก็ตอบโต้ว่ายังไงไปดูกันเลย
โอเคนะครับทุกคนอันนี้ฟาอันก็กำลังรอนางมารับนะครับเอามาเร็วมาเร็วมาแล้วมาแล้วเหรอ
ไปไหนคะ
ไป
มอไซค์รับจ้างกัน
แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกทางโอเคไหม
อืม
อันนี้ก็คือเรียนก็จะเรียน
เออรถก็จะขับ
<laughs> ไปก็ต้องไป
ไปก็ต้องไปเอาให้หมด
ไปเลยโอเคไปเจอแล้วรอนี่ถึงแล้ว
เออเออเออ สามห้าหกเลย
ไปจ้ะก็เป็นบล็อกธรรมดาธรรมดาแบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ใช่ไม่ต้องเข้าทางไหนวะอ๋อนี่รู้ไหมว่าวันนี้มาทำอะไร
เบื่อเบื่อล่ะ ทำอะไร
ไม่ได้มาถ่ายข้างเน็ต
แล้วมือ
นี่ทุกคนคืออะไร
มือ ทำอะไร
อยากได้
จะสี่เครื่องเหรอ
อยากได้ไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอจริงเหรอจะซื้อให้เหรอมึงอย่าล้อเล่นเลย
ไม่ได้ล้อเล่นพูดจริง
จริงเหรอ
ใช่ ก็แบบเห็นว่าแบบอยากได้มานานจริงๆจริงๆนี่พร้อมเลยบอกเขาเอาขึ้นบอกขอแบบมีของไหมจริงๆจริงๆแต่ก็คือทำงานใช้
โกห ก จริงเหรอ จริงเหรอ ทำงานใช้เหรอ
ใช่ทำงานใช้นะฮะเห็นว่าอยากได้ไง ก็เลยทำช่วยเพื่อนได้ไวขึ้นนะฮะเพื่อนได้ไวขึ้นนะฮะ
ยืมตังค์ นะ
นั่นแหละโอเคเลือกเลยเดี๋ยวถามกลับก่อน
เซอร์ไพรส์แล้วหนึ่งบอกว่าจะมาจ่ายค่าเน็ตนะคะทุกคนแต่สุดท้ายก็มาเซอร์ไพรส์ซื้อ ไอแพด แล้วฉันจะทำยังไงดีน้ำตาจะไหล
เฮ้ย ก็คือเลือกต้องเลือกไงถามพี่เขาก่อน
อะไรนะ
เจนแปดมีไหม
เจ็ดแปดเหรอเจ็ดแปด
อ่าเจนแปด
เจ็ดแปดนี่แบบไหน
<laughs>
เขาบอกว่าต้องจองทุกคน
ต้องจองโอเค
เรารอเรารอไหวไหม
เราต้องไปดูอีกร้านหนึ่งถ้าแบบนี้ <laughs> โอเคเพราะว่าแบบมันต้องได้เดี๋ยวไปดูก่อนสรุปต้องจองอ่ะแต่เราแบบอยากได้เลย
ก็คือเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ ก็คือเซอร์ไพรส์แบบเอาเพื่อนมาซื้อแต่สรุปคือเซอร์ไพรส์กว่าก็ต้องจองไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เดี๋ยวเราไปดูที่บานาน่านะครับซึ่งมันก็อยู่ตรงข้ามนั่นแหละเนี่ยเห็นปะ เห็นปะเออนั่นแหละอะไร
ว่าแบบเอาสีขาวหรือสีดำดีนะ
มึงขับรถก่อนตา
แล้วก็แบบเคสมันแพงไหมวะ
ดูไม่ออกเลยว่าตื่นเต้นอ่า
จะมีไหมเนี่ยใจร้อนด้วยอ่ะวัยรุ่น
ลุ้นกันว่าที่นี่จะมีไหม
เออ นี่แหละรักกัน
อินชาอัลลอฮ์ได้ไง
ท้องฟ้าสวยมาก
โอเคแรงมากแรงแบบแรงเลย
ขอร้อง
ป้ายนี้เล
เซอร์ไพรส์กว่า
ย ยังไง แรงแบบแรงเลย iPad ตอนนี้ที่มีของมีรุ่นไหนบ้าง
ไม่มีเลยจะมีรุ่นโปรแต่ว่าคุณจองอยู่เนี่ย
ก็มันเออนั่นแหละคุณน่าคนน่าจะซื้อเยอะ
อืม
ใช่เช่นเรา
แบบ
เป็นต้นเพราะว่ามันจำเป็นกับทุกคนช่วงนี้อ่ะ
คือช่วงนี้เรียนออนไลน์ด้วย
อืมแล้วมีแต่คนอยากใช้ทุกคนเราได้ทำการปรึกษาหารือกันแล้วคือ นี่กะจะมาเซอร์ไพรส์แต่ก็คือเซอร์ไพรส์กว่า
ก็คือเซอร์ไพรส์ตัวเอง <laughs> ยังไงยังไง
คือแบบนี้ทุกคนเรามาคุยคุยกันดูแล้วอ่ะ มัน iPad Gen แปดอะมันจะขาดตลาดประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยอ่ะซึ่งเราก็คือต้องทำงานไงลูกค้าก็มีเข้าทุกวันอะไรเงี้ยก็ต้องนางก็คือต้องตอบแชทต้องตอบอะไรแต่ประเด็นก็คือว่านางใช้โทรศัพท์ที่
อืม
iPhone หก เอส ซึ่งมันไม่สามารถโหลดแอป ไลน์ แอดได้
เออ
มันแบบให้อัปเดตนั้นแต่ว่า iPhone หก เอส มันอัปเดตได้แค่ สิบสองแต่
ใช่
iOS ที่ต้องใช้คือ สิบสาม
สิบสี่สิบสามสิบสี่เออ
สิบสี่สิบสาม สิบสี่ เออ
ฮะงงก็เลยตัดสินใจหารือว่าโอเคฟาอันอะจริงๆก็คือมี iPad Gen แปด ที่ตัวเองใช้อยู่มีอยู่แล้วนะครับซึ่งเพิ่งซื้อมานะครับประมาณไม่ถึงปีด้วยซ้ำแล้วนี่มาคุยกับนางว่าเออถ้าอย่างนั้นซื้อของโปรแล้วฟาอันอะเอาของโปรใช้แต่ว่านางอะเอาเป็นของ
เออ
Gen แปด ของฟาอันที่มีอยู่แล้วเพราะว่านางก็ใช่เพราะว่าคือบอกก่อนว่าฟาอันไม่ได้มาซื้อให้คือเก็ตป่ะทุกคนเราก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถึงว่ามีหน้าที่ที่ต้องดูแลที่บ้านนู่นนี่แล้วก็ต้องใช้ตัวเองก็คือไม่พอไม่ได้ไม่ได้มีเหลือถึงขนาดแบบเออมาซื้อ
ใช้ไปเลย <chuckles> ใช่
iPad ให้เพื่อนอะไรอย่างงี้ได้อย่าเข้าใจผิดนะทุกคนเดี๋ยวมาม่า
<chuckles> เดี๋ยวจะ
แต่อันนี้ก็คือเราซื้อเพื่อที่ว่าเป็นการทำงานอืมแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเอาโปรให้นางอะเท่ากับว่านางจะต้องจ่ายเยอะขึ้นซึ่งในราคาที่มันมันเกินความจำเป็นสำหรับนางไปในเรื่องของ
มาม่าอีก ให้ก่อน ใช่
iPadpro นะเราก็เลยโอเคตัดสินใจทำแบบนี้
เออ ก็คือเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าสรุปคือได้ iPadpro <laughs> วุ่นวายมากวันนี้
อืม เซอร์ เซอร์ไพรส์ซ้อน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 อีกงงมากเออ
คืนนี้จะไปที่ไหน
ก็คือตรงนี้ไม่มีที่แน่ๆตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ตรงนู้นไม่แน่
ไม่มีโปรไม่มีอะไรแต่ตรงนู้นไม่แน่ก็คือเราต้องย้อนกลับไปอีกรอบนึง
ตรงนู้นก่อน
ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเดี๋ยวเราจะไปบานาน่าที่โคกอ่าอนอรูอีกรอบนึงเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้พูดหน่อย
อันนอรู สับสนแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ก็คือ
<laughs> คนเซอร์ไพรส์ก็สับสนเอง
เออก็คือไปไปมามาก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเฉยเออ
อืม งง
แต่มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ อัลเลาะห์กำหนดไว้แล้วดอ
ใช่ทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้วเนาะ
คนดีละกู
เด้อแต่เอาจริงทุกคนเอาจริงป่ะนางอ่ะบอกฟาอันว่านางอ่ะฝันว่าจะได้
เออ
iPad
เออใช่
เพราะแล้วก็ฝันว่าฟาอันซื้อให้ด้วยก็งงมากก่อนที่จะก่อนที่ก่อนก่อนวันนี้
เออ ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็คือฝัน
เออประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฝันว่า
อืม
เออ ตัวเองอ่ะอยากได้ iPad อยู่แล้ว ตั้งนานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อืม
แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ฝันว่าเออ
อืม อืม
ฟาอันให้ทำงาน แล้วก็
อืม
พอทำงานปุ๊บฟาอันซื้อให้ แล้วมันตรงกับวันนี้ก็คือเหมือนกันเด๊ะๆเลยกับสถานการณ์ตอนนั้น
อืม งงมาก
คือแบบ ถ้าฝันว่าตัวเองตายนี่ต้องตาย <laughs> กลัวว่ะ
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้แล้วก็คือจะบอกว่าตัวเองอ่ะลึกๆก็แอบอยากได้โปรอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นที่ซื้ออ่ะงบงบส่วนตัวฟ้าน่ะมีแค่ตรงนี้แต่ว่าเออมันเหมือนว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลุยเลย
เออ เออ ไม่พอ เออ เออ
รอเลยรออะไรเนาะไป
ไปเลย
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่นะสิบเอ็ดนิ้ว
อ่าถ้าสิบเอ็ดนิ้วตอนนี้จะมี Wi-Fi ครับสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
เป็น Wi-Fi
ใช่ครับผม
งงเหรอทุกคนงงจริงนะ
ทำไม
คือแบบทำไมจะมาซื้อให้เพื่อนแล้วแบบ
<laughs> ได้ตัวเอง
เออ
ไม่เป็นไร
งงสวยสวยจริง
สวย แล้วถ้าเป็นสีขาวนะ
อืมจะดูแต่รู้สึกว่าจะมันไม่มีมันจะมีแค่อันนี้นะ
สวยอ่ะ
ใหญ่มาก
ปังปุริเย ถือแล้วไฮโซสุดๆ
ร้อยยี่สิบแปดสีเกรย์สองห้าหกสีเกรย์
นี่สีอะไรสีทอง
อันนี้สี silver แต่ที่มีของก็คือเป็น grey
อ๋อ
grey ดำเทาเอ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 า grey ก็ได้นะเอา grey
เอา grey นะคะร้อยยี่สิบแปดหรือว่าสองห้า
อ่าร้อยยี่สิบแปดนี่เท่าไหร่นะครับร้อย
สองร้อยยี่สิบแปด Wi-Fi สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยค่ะ
ถ้าสองห้าหก
สองห้าหก สามหมื่นหนึ่งสี่ร้อย
เอาเอาเอาร้อยยี่สิบแปด งงว่ะ
แทบล้มล้มทั้งยืนนะ
เออ แต่ก็คิดคือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเออคิดดีแล้วแหละเพราะว่าเราเองก็ต้องใช้ก็ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดใช่ไหมหรือว่ามึงจะเอากับเรา
<laughs> ไม่เอาไม่เอา พักก่อนนะ มาแล้วนะคะ เป็นปากกานะคะ แล้วก็ตัวเครื่องแล้วก็มีฟิล์มด้วย ก็เกือบสามหมื่นอยู่นะ <laughs> เขาปังแหละ
สลบ
ไม่เป็นไร งานเข้ามาเยอะๆนะ ลงทุนขนาดนี้
งงมาก
พร้อมตอบค่ะ ใครจะ เออจ้างงาน
พร้อม
คือยัง
คือมันมันดีใจเออแต่มันอึ้ง
ยังอึ้งไม่หาย
งง คนสวยมาก
สวยสวยดูอุ๊ยอุ๊ย
เกรนะ
อืม
เห็นเขาในนั้นด้วย
โอเค
โอ้ยโอ้ยเออเออปัง นี่ยังไม่เปิดนะ
เออมันดูแบบเออดูแพง
ฮารุฮาระตอนสุดท้ายค่ะขั้นตอนสุดท้ายจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ เป็นขั้นตอนที่ ต้องทำใจเยอะที่สุดแล้ว เอาเอามาติดฟิล์มนะฮะก็คืออันนี้ก็คือเอาของของเก่ามาติดเหมือนกัน
ใช
แล้วก็เปลี่ยน
่
เพราะว่าแบบนี้ทุกคน texture ของไอเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเงาเงาทุกคนเห็นปะ
อืม
เวลาเราเขียนอะมันจะแบบมันจะลื่นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบด้านเราเขียนมันจะง่ายกว่าฟิล์มมันจะเหมือนแบบกระดาษกระดาษอะเออกำลัง reset เครื่องนะฮะ ก็จะได้อันใหม่แล้วเหมือนอันใหม่ <laughs> ใหม่เลยนะฮะเหลือแค่เปลี่ยนเคส นี่พร้อมเลย
ก็ต้องโหลดใหม่หมดเลยนะคะ
ใช่ ของใหม่ของจริงจ้า นี่ ยิ้มไม่หุบเลยวันนี้
เออ
ก็คือชวนไปไหนก็คือไป
<laughs> อารมณ์ดี ไปหมด
ไม่มี <laughs> ไม่มีปฏิเสธเลย
<laughs> เออ
ได้กล่องแล้ว กอด <laughs> กอดแล้วล่าสุดเออ
คือเครื่องอยู่ตรงนี้นะแต่กอดกอดกอด
กอดกล่อง โอเคนะครับทุกคนอันนี้ฟานก็กลับมาถึงห้องแล้ว โอ้โห ไม่ต้องแปลกใจนะว่า เฮ้ยทำไม หน้าฟานดูเปลี่ยนไปนะครับ นี่คือฟานไป ยืด volume ผมมานะครับ ไปดัดผมมาก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โห สุดฤทธิ์สุดเดชมากๆ ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การ์ดอย่าตกน้ำแมสเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตเห็นฟานจะไม่ถอดเลยตลอดทั้งคลิปนี้เลย ยกเว้นว่าตอนที่อยู่ในห้องตัวเองแค่นั้นเองนะครับ ออกไปข้างนอกเนี่ยได้แต่ว่าการ์ดอย่าตกแต่ถ้าเลือกได้ไม่ได้จำเป็นอย่างวันนี้ฟานจำเป็นเพราะว่าต้องซื้อ ไอแพด ให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนต้องตอบแชทใช้ตอบแชทงานลูกค้าที่จะเข้ามาหาฟานเนาะ นั่นแหละทุกคน ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อย่างที่บอกเลยขอขายของอีกรอบนึงอีกนิดนึงใครที่สนใจยาสีฟันแฮวอนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์แอดนี้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าชอบอยากลองเซรั่ม Josee ของฟาอันคิดว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยไปเนี่ยก็ใกล้น่าจะได้ขายกันแล้วแหละนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่ง